อยู่นำกันมาดีๆสิบสามสิบสี่ปีนี้ เพื่อนๆบ่เคยบ่เคยงอแงเลยมิมี เราซื้อมิมีเด้อค่ะ ดูสิวันนี้ แม่พามาเที่ยวนอกบ้าน ดันสตาร์ทไม่ติดเฉยเลยลูก เป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วแม่สิได้กลับบ้านบ่น้อลูกหล่ะ คุณน่ะ เย็นได้สิได้เมื่อบ้านลูก มีมี่อย่างงอแงกับแม่สิคะ ฮ้างในรอบสิบสี่ปีเพื่อนๆ รถคันนี้ค้ำคูณที่สุดในโลกค่ะ บ่เคยมีปัญหาเลยบ่เคยได้ซ่อม เกินสามพันเลยค่ะ ดู แม่แม่มาตัดหญ้านะ เป็นอีหยังน้อค่ะเพื่อนๆ อีโตนแทะ อีโตนเจ้าของอีโตนรถ รถค้ำคูณเบิดอยู่หัน ไปใสไปกันบ่เคยหือบ่เคยว่า บ่เคยบ่นบ่เคยงอแง เพื่อนๆเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เมือบ้านจ้า มาซอยยายมอนแหน่ ใครช่วยมิมี่หน่อยค่ะ มิมี่สตาร์ทไม่ติดค่ะ แบตก็มี ไดก็เพิ่งเปลี่ยน น้ำมันก็มี อะไรอีกล่ะ มันไม่ติดค่ะ ขี่มาดีๆก็สตาร์ทไม่ติดค่ะบทจะสตาร์ท สตาร์ทไม่ติดเลย เพื่อนจ้า ฝากส่งกำลังใจให้มิมี่แหน่เด้อจ้า เปิดคำสิเว้าแล้วยายมอนก็เลย ฮ่าบนค่ะรถฮ้าง